มาแล้วบ่ทำงานมาแล้วบ่แอวนี่น่าจะตัดสินให้แหงเนี่ย
ค่ะ โดยที่ ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะเป็นกลุ่มเนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมฟาร์ม สวนผักไฮโดรโปนิกมีผักสลัดที่หลากหลายมีการปลูก แบบอินทรีย์ในบางส่วน จากนั้นเนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวที่โปงแยงฟาร์มค่ะซึ่งเป็นฟาร์มอินทรีย์ รับรองโดย SDG PGS นะคะ ก็จะเน้นพืชหลักคือแมคคาเดเมียค่ะ โดยที่เราจะใช้ประโยชน์จากแมคคาเดเมียให้ได้ประโยชน์สูงสุด มีขยะน้อยที่สุด หรือช่วงนี้ค่ะจะมีเทรนด์ Zero Waste เราจะนำ ใบแมคคาเดเมียกะลาไปทำปุ๋ย กะลาสีน้ำตาลเราเอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่น ทำเป็นผงละเอียดทำเป็นสบู่ charcoal ส่วนเมล็ดแมคคาเดเมียเราก็เอามาทานนะคะ นอกจากว่าเศษเล็กๆเนี่ยเราเอาไปทำคุกกี้ หรือ เมล็ดแมคคาเด ลูกแมคคาเดเมียนะคะ ที่ลูกเล็กอะค่ะ เนื้อข้างในไม่มีเราก็จะนำไปเป็นสร้อย ร้อยเป็นสร้อยข้อมือค่ะ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ทุกส่วนของแมคคาเดเมีย นอกจากนั้นในฟาร์มก็จะมีการปลูกพืชที่ผสมผสาน เน้นแนววนเกษตร เพิ่มพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน มีการจัดการในเรื่องขยะค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้แห่งเนี้ย มีผู้เข้ามาไปสนใจเนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ของเราในกรุ๊ปปีนี้นะกรุ๊ปใหญ่ๆนี่จะมาอยู่ประมาณ5กรุ๊ปครับกรุ๊ปจากสุพรรณบุรีจากชุมพรเนาะ
อืม อืม
ประมาณ5กรุ๊ปกรุ๊ปละ150คนนะครับตอนนี้เป็นกรุ๊ปที่6ละ
ครับ ครับ
ของอบต.สันกลางจากอำเภอพานเชียงรายเนี่ยนะครับ
ครับ